ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับพี่มายบอลซิ่งนะครับคนเดิมเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับวันนี้นะครับแล้วก็เรามาดูของเมื่อคืนก่อน2คู่นะครับผมแล้วก็มา1แล้วก็เจ้าไป1นะครับผมแล้วก็ มาดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้นะครับ2คู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลน้อยมากเลยนะครับผมก็เลยคัดมาแค่2คู่นะครับผมมาเริ่มที่คู่แรกบอลตุรกีนะครับผมตุรกี2นะครับผมตุรกี2นะ โบรุสปอร์นะครับเจอกับมาเออร์ซูลัมนะครับผมชอบหลังบ้านอย่างเออร์ซูลัมนะครับเพราะว่า เกม5เกมหลังก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมอย่างหลังบ้านนะครับผมนะมาหน้าบ้านก็ ฟอร์มยังไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะครับผมที่ผมมองไว้นะที่ผมไปดู head to head มานะครับผมอ่ะคู่นี้ผมชอบหลังบ้านผมว่าวันนี้ ผมว่าน่าจะยันได้ไม่ยันได้ก็มีอยู่เม็ดหนึ่งนะครับผมมาที่หลังบ้านจะชนะนะครับผมมาคู่นี้ผมเปิดให้เออร์ซูลัมนะครับตุรกี2นะครับผม มากันที่คู่ที่2คู่สุดท้าย2คู่นะครับผมมาตุรกีเหมือนกันแต่เป็นตุรกี1นะครับผมตุรกีพรีเมียร์ลีกนะครับผม มาคู่แรก มาคู่ที่2นะครับ กาเซียเทปนะครับผมเจอกับเบชิตัสนะครับผมมาคู่นี้ผมก็ชอบหลังบ้านอย่างเบชิตัสอยู่แล้วนะครับผมว่าเจอกันมาแต่คู่นี้ไปได้2ทางนะครับผมมา ผมชอบอย่างเบชิตัสนะครับผมมาคู่นี้ผมว่าน่าจะยิงกันเยอะอยู่พอสมควรนะคู่นี้ผมว่าน่าจะมีนะ กระจายแน่นอนนะครับผมแต่ผมก็ชอบหลังบ้านเหมือนเดิมไปได้2ทางคู่นี้ผมเปิดให้ทางนี้นะครับผมแล้วก็ทางเบชิตัสนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังพี่มายบอลซิ่งจนจบนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมเข้ามาเป็นทริปเดียวกับพี่มายบอลซิ่งแล้วก็อย่ามาลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปตรงกันด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับทุกช่องทางเลยนะครับผมมาพิมพ์ไปเลยพี่มายบอลซิ่งนะครับเจอแน่นอนทุกช่องทางนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่มายบอลซิ่งนะครับขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ